สวัสดีค่ะ MOOD and SCENE วันนี้กลับมากับการแชร์ของที่เราชอบใช้กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงแก้ว tumbler ที่เราชอบที่สุดให้ทุกคนได้รู้จักกันค่ะ นั่นก็คือ Carter Mug จาก Fellow Product นั่นเอง เอาจริงๆ ถ้าใครรู้จักเราหรือตาม IG เราจะรู้ว่าเราเป็นทาสรัก Carter มากนะ คือเพื่อนเรารู้แม่เรารู้ทุกคนรู้เพราะว่าเราไปป้ายยาคนรอบๆไปเยอะมาก ซึ่งส่วนตัวเราใช้ตัว Carter Mug เนี่ยมาเป็นระยะเวลาน่าจะเกิน 2 ปีแล้ว แล้วเราก็ไม่เคยเปลี่ยนไปใช้ยี่ห้ออื่นอีกเลย จริงๆอะเมื่อตอนปีแรกอะเราเคยทำหายครั้งนึงด้วยนะ แต่เราเลือกซื้อตัวเดิมแบบเดิมไซส์เดิมเป๊ะ เพราะว่าเราชอบมาก เดี๋ยวเราจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังกันค่ะว่าทำไมเราถึงชอบแก้วตัวนี้กัน แก้ว tumbler ที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะ เป็นของแบรนด์ Fellow Product ค่ะ เราจะขอเรียกสั้นๆว่า Carter เนาะ เพื่อนๆอาจจะคุ้นแบรนด์ชื่อนี้กันอยู่แล้วแหละ เพราะว่าในช่วง 2-3 ปีนี้ที่ผ่านมามันค่อนข้างดังมากเลย แล้วเราก็เคยรีวิวกาน้ำจากยี่ห้อนี้ไปแล้วด้วยเนาะ แต่จริงๆจุดที่ทำให้เรารู้จัก Fellow จริงๆอ่ะมันเริ่มมาจาก Tumbler อันนี้เลยค่ะ โดยตัวที่เราใช้อยู่ตัวแรกเลยจะเป็นสีขาวไซส์ 12 ออนซ์เนาะ แต่ว่าเราทำหายไปแล้วก็เลยได้เจ้าตัวนี้มาแทนเป็นสีเขียวมิ้นท์เป็นสีที่เพิ่งออกใหม่เลยเมื่อปี 2021 ตัวขนาดก็จะเท่าเดิมเลยที่เลือกซื้อใช้ แล้วก็ใช้เป็นประจำใช้แทบทุกวันใช้ตลอดเวลาเลยค่ะ ตอนที่เราซื้อมาครั้งแรกเลยอะค่ะ ครั้งแรกสุดเลยนู้นน่าจะเป็นปี 2019 ได้มั้ง ตัว Fellow อะเขาผลิต Carter ออกมาแค่รุ่นเดียวค่ะ ก็คือรุ่นที่เราใช้อยู่นี่แหละ ก็คือ 2 อันที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ เขาจะเรียกว่า Carter Everywhere Mug เนาะ โดยเขาทำออกมา 2 ขนาดค่ะ ก็คือ 12 ออนซ์ แล้วก็ 16 ออนซ์ โดยเดี๋ยวเราจะบอก Dimension มาที่ซีนี้นะคะ ใครสนใจรายละเอียดก็สามารถ pause ดูได้เลยค่ะ โดยสี Classic Original ที่เขาออกมาตอนซีซั่นแรกเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะคะ ก็คือสีขาว สีดำ สีเทา จุดที่ทำให้เราตัดสินใจซื้อเลยทันทีในตอนนั้นเนี่ยก็คือดีไซน์ค่ะ คือตอนนั้นเรายังไม่ได้อ่านสเปคเลยนะ คือแค่เห็นวางอยู่บนชั้นก็ โอ๊ะ คืออยากได้แล้ว ก็คือเราว่าหนึ่งเลยรูปทรงมันแปลกดี ในขณะเดียวกันมันก็ดูเรียบมากๆเหมือนกัน มันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นแก้วน้ำที่บ้านปกตินั่นแหละ แต่แค่มีฝา เพราะว่ามันเป็นลักษณะอ้วนเตี้ยเนาะ รู้สึกว่าสวย แล้วก็ลงตัวกว่าแบบที่เป็นกระบอกแบบยาวๆที่เราเห็นตามแบรนด์อื่นทั่วไป ตอนเห็นครั้งแรกคือเรารู้สึกว่าแบบ ทำไมแก้วอันนี้มันเหมือนบลูทูธฟังเพลงจังวะ แต่คือ ใดๆก็แล้วแต่เราชอบมากค่ะ เพราะเรารู้สึกว่าดีไซน์มันก็โอเคมินิมอลดีเรียบดี แล้วก็เห็นแล้วแบบอยากให้มันมาอยู่บนโต๊ะทำงานหรือว่าโต๊ะกับข้าวเราอะรู้สึกว่ามันต้องสวยแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้พอตัดสินใจซื้อจริงๆอะค่ะเราก็ค้นพบอะไรอีกมากมายเลยที่ทำให้เราเป็นทาสมันค่ะ ข้อแรกเลยก็คือมันทนเย็นมาก ทนแบบทนมาก ทนข้ามคืนข้ามวันคือสมมตินะสมมติถ้าเราทำเครื่องดื่มตอนเช้าใช่ปะเราใส่น้ำแข็งเต็มแก้วเลยนะแล้วเราใส่เครื่องดื่มเย็นอะ 2 ทุ่มน้ำแข็งมันยังอยู่เลยอะ ของจริง อันนี้ท้าพิสูจน์ แล้วก็ในส่วนของด้านการกินร้อนอะคือเราว่ามันก็เป็นตัวที่เก็บความร้อนได้ดีเหมือนกัน ในสเปคอะในใบที่เขาเขียนอะเขาจะเขียนว่ามันเก็บความร้อนได้ 12 ชั่วโมงใช่ไหมแต่ว่าเราไม่เคยรอให้เครื่องดื่มเราหรือของที่ใส่มันถึง 12 ชั่วโมงไงเราก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่ามันร้อนถึง 12 ชั่วโมงไหมแต่ว่าเท่าที่ใช้คือมันก็ร้อนแล้วมันก็อยู่นานดีค่ะ ก็คือเราชอบมากๆชอบสุดๆทีนี้ตัวที่2อะมันจะเป็นเรื่องของ coating ข้างในค่ะ คือเขาอะขายเลยนะว่าตัว coating ข้างในของเขาอะถูกออกแบบมาจาก ceramic ก็คือโดยทั่วไป tumbler โดยทั่วไปที่มันกันร้อนกับกันเย็นส่วนใหญ่อะค่ะ ข้างในมันจะเป็น stainless steel เนาะ ดังนั้นเวลาที่เราดื่มเครื่องดื่มอะเรามักจะได้กลิ่นเหล็กตลอดใช่ไหม แต่อันนี้คือไม่มีเลยเว้ย เพราะว่าข้างในมันเป็นแบบมันเป็น ceramic coating อะเราก็เลยจะไม่ได้กลิ่นพวก stainless steel เลย ทีนี้ เราก็รู้สึกว่าจุดนี้แหละเป็นจุดสำคัญที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบรนด์นี้เขาละเอียดจังวะเขาให้ความสำคัญกับคนที่รักกาแฟจริงๆอะ ทีนี้พอใช้ไปนานเข้าอะมันมีอีกสิ่งหนึ่งที่เราสังเกตได้อะแล้วเรารู้สึกว่าเราชอบมัน แต่ว่าอันนี้ส่วนตัวมากๆนะคะ ส่วนตัวมากๆ คือเรารู้สึกว่าตัว Carter รุ่น Everywhere Mug อะเป็นแก้วที่กินกาแฟร้อนได้อร่อยขึ้นมากๆ คือไม่ว่าจะเป็นกินกาแฟดำร้อนหรือกินกาแฟนมร้อนเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันอร่อยขึ้นเลยเว้ย คืออันนี้ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่า แต่เรารู้สึกแบบนั้นจริงๆ คือเรื่องมันเกิดขึ้นว่าเรา ไปป้ายยาเพื่อนเราให้ซื้อแก้วรุ่นนี้ใช่ไหม มันก็เลยซื้อรุ่นนี้ไป แต่ทีนี้มันเป็นคนที่กินร้อน ส่วนเราจะเป็นคนที่กินเย็น ดังนั้นเวลาเดินไปร้านกาแฟทุกครั้งอ่ะ เขาก็จะเป็นคนที่สั่งร้อนแล้วเราจะเป็นคนที่สั่งเย็นใช่ไหม ทีนี้ มีวันนึงก็เหมือนได้มานั่งคุยกัน มันก็เล่าให้ฟังว่าแบบแก้วอันนี้กินกาแฟร้อนอร่อยจริงๆเว้ย แบบให้เราไปลอง เราก็เลยไปลองดู แล้วเราก็ค้นพบว่ามันอร่อยจริงๆว่ะ แบบคือเมนูที่มันสั่งคือเป็นเมนูกาแฟร้อนมอคค่าใช่ป่ะ เราก็เลยโอเคอะลองสั่งตามบ้างก็คือเฮ้ยมันอร่อยขึ้นจริงๆอะมันแบบมันมีความอวลแล้วมันก็มีความนุ่มนวลคือมันได้กลิ่นชัดเจนมากๆใช่ไหม ก็เลยมานั่งคุยกันจริงจังเว้ยว่าเฮ้ยมันเพราะอะไรวะทำไมแก้วอันนี้กินแล้วมันอร่อยกว่าปกติอะแบบจริงๆในใบที่เขาขายอะเขาก็บอกเลยนะว่าแก้วรุ่น Everywhere Mug อะเขาก็ออกแบบมาให้ขอบปากอะมันค่อนข้างกว้างเพื่อที่จมูกของเราอะจะได้สามารถเข้าไปในตัว ถ้วยได้แล้วจะทำให้ได้กลิ่นอโรมาที่ชัดเจนมากขึ้น อย่างนี้ ประกอบกับสิ่งที่ข้างในมันเป็น coating ceramic ใช่ไหมมันก็ไม่ได้กลิ่น stainless steel เลยเว้ย แล้วเราว่านอกจากที่ขอบมันจะกว้างแล้วเราอะเอาจมูกเข้าไปได้แล้วอะเรายังรู้สึกว่าความลึกของมันอะมันทำให้แบบมีการดันมวลอะไรขึ้นมาบางอย่างทำให้แบบ กาแฟมันเข้าปากแล้ว blend ได้พอดีอะแล้วขอบปากมันก็ยังบางอีกอะคือกินแล้วมันก็เลยแบบ มันอร่อยขึ้นจริงๆอะ เรารู้สึกประทับใจเพราะว่าเราเป็นคนไม่กินร้อนเท่าไหร่ไงพอได้มากินก็เลยรู้สึกว่า ว่ะอร่อยขึ้นเลยจริงๆอะไรเงี้ย ทีนี้พูดข้อดีไปเยอะมากเลยเนาะทีนี้เรามาพูดถึงข้อเสียกันบ้างนะคือข้อเสีย สำหรับเรานะเราก็จะรู้สึกว่าสำหรับรุ่น Everywhere Mug อะมันก็จะเป็นเรื่องของขนาดนั่นแหละคือถ้าเป็นมือผู้หญิงอะมันจับลำบากมากเว้ยมันแบบมันอ้วนอะมันอ้วนอะเราทำหล่นหลายรอบมากๆตอนเป็นสีขาวคือทำหล่นบ่อยโคตรๆนี่คือระวังขึ้นแล้วอันนี้ไม่ค่อยหล่นแล้ว ทีนี้ ด้วยความที่มันจับไม่ถนัดมือใช่ไหมมันก็จะลำบากเวลาหิ้วไปหิ้วมานิดนึงแต่ เรายอมแลกนะเพราะว่าเราชอบดีไซน์มันไงมันเหมือนบลูทูธไหมมันเหมือนบลูทูธไหมเราชอบมาก แล้ว เรารู้สึกว่าตัวแบรนด์อ่ะเขาคงรู้ถึงปัญหานี้แหละดังนั้นเวลาที่เราซื้อตัวรุ่น Everywhere Mug อ่ะเขาจะแถมสิ่งหนึ่งมาเว้ยคือสิ่งไหนนะเดี๋ยวก่อนอยู่แถวนี้ป่ะคืออันนี้ เขาจะแถมถุงมาให้เป็นแบบนี้เลยนี่เป็นแบบนี้มีคำว่า Fellow อยู่ แต่ว่า เวลาใส่ออกจากบ้านอ่ะเราก็สามารถใส่ได้ออกไปอย่างนี้ ใส่ได้แล้วใส่ยากเหมือนกันอ่ะไม่เคยใส่เลยแล้วใครจะใช้วะ จริงๆอ่ะเขาจะแถมมาให้เราแบบนี้ นี่ เขาก็แถมมาให้เราแบบนี้เลยทำให้เราสามารถ หิ้วมันได้ง่ายขึ้นสบายมากขึ้นไม่หล่น แต่เราไม่ใช้ มันไม่โชว์อ่ะ ก็แล้วแต่เผื่อใครอยากใช้ก็ เขาก็แถมมาให้อะเนาะ ที่สำคัญนะคะด้วยความที่มันอ้วนอะรุ่นนี้เสียบรถธรรมดาไม่ได้นะเพราะว่ามันอ้วนไปก็คือถ้าใครซีเรียสเรื่องแบบต้องเสียบรถได้ต้องหิ้วไปไหนมาไหนสะดวกรุ่นนี้ก็อาจจะยังไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่แต่จริงๆมันมีรถรุ่นใหม่ที่เสียบได้อยู่นะอย่างแบบเพื่อเราใช้เบนซ์รุ่นใหม่ก็เสียบได้หรือ HRV เสียบตรงกลางได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นช่องธรรมดาก็คืออ้วนไป สองเราก็แอบติดเรื่องปริมาณนิดนึงจริงๆมันก็เป็นปริมาณทั่วไปแหละเนาะคือ12ออนกับ16ออนใช่ปะแต่ส่วนตัวรู้สึกว่า16ออนอะเป็นไซส์ที่กำลังดีในการกินแบบไปทำงานทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยแต่เราอ่ะจะชอบดีไซน์12ออนมากกว่าเพราะเรารู้สึกว่ามันก็ดูกำลังดีไงก็เลยโอเคได้ ยอมเติมบ่อยหน่อยเพราะว่าอันนี้มันสูงไปนิดนึง ข้อเสียอย่างที่ 3 ที่เรารู้สึกนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของสี คือว่าถ้าตัวไหนเนี่ยที่มันเป็นสีอ่อนอะส่วนตัวเราคิดว่ามันจะหมองง่ายมากเลย โดยเฉพาะคนที่ดื่มกาแฟเนาะ อย่างตอนเราใช้สีขาวก็คือสมบุกสมบันมาก หมองมาก คือรู้เลยว่าถูกการใช้งานมาอย่างหนักอะไรเงี้ย ก็คนที่ใช้สีอ่อนก็อาจจะต้องระวังแล้วก็ทำความสะอาดบ่อยตลอดเวลานิดนึงอะไรเงี้ย อย่างที่บอกนะคะ ตอนแรกเนี่ยเขาออก original ออกมาแค่ 3 สีเนาะ แต่ว่าในปีถัดๆมาเขาก็ออก Limited Edition มาถึง 7 สีแล้วนะตอนเนี้ย ซึ่งเอาจริงๆเราชอบหลายสีมากเลยนะ แต่สุดท้ายเราก็เลือกสีมิ้นท์มาแทนสีขาวที่หายไปค่ะ แต่เท่านี้ยังไม่จบนะคะ เพราะว่านอกจาก Fellow เนี่ยจะทำรุ่น Everywhere Mug ออกมา ยังมีรุ่นใหม่ที่ออกมาในปีถัดมาติดๆกันเลย ก็คือชื่อว่าตัว Carter Move Mug นะ นี่ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ สองตัวนี้ ถ้าจากเท่าที่ตาเราเห็นนะคะ รุ่น Move นะคะ จะถูกพัฒนามาจากตัว Everywhere อีกทีนั่นแหละ ด้วยความที่น้องเนี่ยก็จะผอมลง นี่เห็นไหม ไซส์จะผอมลงเนาะ แล้วหลักๆอ่ะคุณก็จะพกพามันได้สะดวกมากยิ่งขึ้นเนาะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย รุ่นนี้จะเสียบช่องวางขวดบนรถธรรมดาได้แหละ หรือจะเสียบตรงจักรยานได้เลย ก็คือเราคิดว่าเขาน่าจะออกรุ่นนี้ออกมาเพื่อแก้เพนจากตัว Everywhere นี่แหละ จากรูปร่างภายนอกเลยนะคะ สิ่งแรกที่เห็นได้เลยเนี่ย ก็คือจะเป็นว่าดีไซน์มันถูกทำให้ผอมลงเนาะ แล้วก็สูงขึ้น ตัวปากแก้วก็จะไม่ได้กว้างเหมือนเดิมแล้ว เราคิดว่าเขาน่าจะปรับมาเพื่อให้มันกระชับมือ แล้วก็เดินทางได้สะดวกขึ้นค่ะ โดยรุ่นนี้เนี่ยเขาทำออกมา 3 ปริมาณเนาะ ก็คือตัว 8 ก็คือตัวนี้ แล้วก็จะมีตัวตรงกลางตรงนี้ 10 12 ออน แต่ว่าเราไม่มี แล้วก็มีตัว 16 ออน คือตัวนี้ซึ่งเดี๋ยวเราจะขึ้น dimension สำหรับรุ่นนี้ไว้ที่ซีนี้เลยนะคะ ก็คือถ้าใครสนใจ กด pause ดูรายละเอียดได้เหมือนเดิมเลยค่ะ ซึ่งสิ่งที่คุณจะได้พิเศษจากรุ่นนี้เลยอ่ะ เป็นสิ่งที่รุ่น Everywhere Mug จะไม่มีนะ ก็คือคุณจะได้สิ่งที่เรียกว่า Splash Guard ค่ะ เป็นอย่างนี้ เป็นอันนี้ นี่ นี่ ตัวนี้ เป็นตัวตะแกรงที่คอยกันน้ำกระฉอกออกมาเวลาดื่มเนาะ คือเราชอบมากเว้ย เพราะว่าเอาจริงๆ รุ่นเมื่อกี้เนี้ย ปัญหาที่เราเจออีกอันนึงคือด้วยความที่ปากมันกว้างใช่ไหม มันชอบรั่วออกจากปาก <laughs> แต่พอมีตะแกรงเนี้ย คือมันไม่เจอปัญหานั้นเลยเว้ย เราชอบมาก ซึ่งรุ่นนี้จะไม่มีแถมจาก Everywhere Mug นะคะ เพราะว่า Everywhere Mug เขาแถมถุงผ้าแล้วเนาะ แต่ว่ารุ่นนี้เขาก็จะแถมเป็นตะแกรงตัวนี้มา นั่นแหละ ก็รู้สึกว่าแก้เพนได้ดี โดยเรามีโอกาสได้ทดลองใช้ตัวนี้ตอนไปเที่ยวที่เกาะเต่าช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาด้วยนะคะ ก็คือเป็นการไปทริปสั้นๆนั่นแหละ แต่ว่าการเดินทางค่อนข้างหนักเนาะ เพราะว่าต้องมีทั้งนั่งเรือไปเกาะ ต่อกลับมาก็โดนเครื่องบินเทอีก เราก็ต้องเลือกที่จะกลับรถไฟอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าเป็นการเดินทางที่สมบุกสมบันมาก เราก็เลยเอาตัวนี้ไป นี่ ตัวนี้ เป็น Carter Move 16 ออน ผลปรากฏก็คือว่าเราชอบตัวนี้มากเหมือนกันนะ เรารู้สึกว่ายิ่งตอนนั่งกับรถไฟนาน 10 ชั่วโมงนี่คือรู้สึกเลยอะตัวนี้คือดีมากๆ เพราะว่า ด้วยความที่มัน 16 ออนอะมันก็ใส่น้ำได้กำลังดีเนาะ แล้วมันก็เย็นตลอดเวลาทั้ง 10 ชั่วโมงจริงๆอะก็คือ 10 ชั่วโมงนั้นได้กินน้ำเย็นตลอดจ้ะ ก็ happy มาก แล้วก็สำหรับเราอะเราคิดว่าสายลุยหรือสายเดินทางอะน่าจะเหมาะกับตัว Move มากกว่าตัว Everywhere นะคะ คือเราคิดว่ามันคล่องตัวกว่าแหละ ด้วยความที่มันผอมกว่าเนาะ แล้วก็ จับถนัดมือกว่า หิ้วไปไหนมาไหนได้ดีกว่า แม้ว่าแบบโอเค ความกว้างของปากมันจะหายไปทำให้เราอาจจะได้รับรู้อโรมาน้อยลงอะไรเงี้ย แต่เราคิดว่าการเก็บความร้อนความเย็นของเขาก็ยังทำได้ดีเหมือนเดิม ก็คือเก็บความเย็นได้ 24 เก็บความร้อนได้ 12 เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ตัว coating ก็ยังเป็น ceramic แบบเดิม แล้วเราว่าที่สำคัญที่สุดคือเจ้าตะแกรงตัวนี้เลยเว้ย คือมันแบบมันสะดวกอะมันไม่แล้วมันก็แบบมั่นใจแน่ๆว่ามันจะไม่เลอะเทอะอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าโอเค มันก็คล่องตัวดีกว่ามากๆ ไม่ต้องระวังอะไรเยอะ อย่างที่บอก Carter Move มันออกมา 3 ขนาดเนาะ ก็คือตัว 8 ออน ตัว 12 ออน แล้วก็ตัว 16 ออน ซึ่งส่วนตัวเราจริงๆ เรารู้สึกว่าตัว 8 ออนอะยังเล็กไปค่อนข้างมากนะ เรารู้สึกว่าคือถ้าสายเดินทางก็น่าจะต้องเป็นคนที่ชอบกินร้อนอย่างเดียวจริงๆนั่นแหละอะไรเงี้ย หรือไม่ก็ใส่ซุปตอนเช้าอะไรเงี้ยอาจจะ work แต่ว่าโอเคถ้าแบบกินน้ำทั้งวันเราอยากเตรียมน้ำทั้งวันสำหรับการเดินทางอะไรเงี้ย ตัว 16 ออนเราก็คิดว่าเป็น choice ที่ดี ยังไม่เคยลอง 12 เหมือนกัน ก็อันนี้ก็น่าจะต้องแล้วแต่ความต้องการและวัตถุประสงค์ของแต่ละคนนะคะ ยังไงสายท่องเที่ยวเราเชียร์ตัว Move ค่ะ นอกไปจากนั้นแล้วอ่ะทั้งสองตัวยังถูกดีไซน์มาให้ใส่กับตัว dripper ได้ด้วยนะคะ ยิ่งสำหรับคนที่มีตัว dripper ของ Fellow อ่ะก็จะ perfect เลยมันก็จะใส่ได้กับพอดี แต่เราอ่ะจะใช้กับตัวยี่ห้ออื่นก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ ก็ drip ลงไปได้เลยสะดวกดี ทีนี้ด้วยราคาสำหรับทั้งสองรุ่นนะคะ เราก็คิดว่าโอเคมันก็ค่อนข้างสูงนะ แต่ส่วนตัวเราก็คิดว่าด้วยดีไซน์ฟังก์ชันและสิ่งที่ได้กลับมา แล้วเราเป็นคนใช้ของซ้ำเดิมๆทุกวันอยู่แล้วอะเราก็คิดว่าคุ้มนะ เพราะว่า มัน อย่างที่พูดมาทั้งหมดร่ายยาวมาทั้งหมดก็คือก็คิดว่าคุ้มอะแบบใช้ทุกวันมันก็โอเคอย่างเงี้ยทีนี้ อันนี้ก็อาจจะต้องแล้วแต่คนว่าแบบชอบแบบไหนอะไรยังไง แต่ส่วนตัวเรารู้สึกว่าเราชอบในการใส่ใจรายละเอียดของคนที่ออกแบบมากๆ ทั้งด้านความสวยงามแล้วก็ด้านของฟังก์ชันเนาะคือเราว่ามันครบถ้วน เราเลยทำให้รู้สึก ชอบ value ที่แบรนด์เขาให้มาอะไรเงี้ย ก็เข้าใจได้เลยว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ชื่นชอบในตัวการทานกาแฟจริงๆ ซึ่งถ้าใครดูถึงตรงนี้นะคะแล้วโดนป้ายยาแล้วเนี่ยก็เราก็ดีใจมากๆเลยและภูมิใจนำเสนอมากๆเลย เพราะว่าตอนนี้เนี่ย Yellow Stuff เนี่ยเขามีโปรช่วง Payday ปลายเดือนมกราคมปี 65 นี้เนาะก็คือซื้อชิ้นแรกราคาเต็มใช่ไหมแต่ชิ้นที่2จะได้ลด 30% ดังนั้นเราคิดว่าทุกคนถ้าอยากได้ก็ไปสามารถไปหาเพื่อนมาแชร์กันได้นะจะได้แบบราคาที่ถูกลงหรือว่าจะซื้อไปให้แฟนก็น่ารักดีเพราะว่านี่ก็ก่อนวาเลนไทน์ใช่ไหมก็เตรียมของขวัญไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ ดังนั้นถ้าใครสนใจก็สามารถ กดไปที่ลิงก์ที่เราแนบไว้ให้ได้เลยที่ description ด้านล่างค่ะ โอเคค่ะจบแล้วนะคะกับการแชร์ stuff ของที่เราชอบมากคลั่งรักมากในวันนี้นะจริงๆช่องเราเป็นช่องที่พูดถึงเรื่องแก้วบ่อยมากเลยเนาะก็เอาจริงๆมันเป็นความชอบส่วนตัวด้วยแหละแล้วก็เราก็มีสะสมมาอยู่บ้าง ดังนั้นถ้าเพื่อนๆมี tumbler หรือแก้วตัวไหนอยากแนะนำให้เราก็คือคอมเมนต์แชร์กันได้เรื่อยๆเลยนะคะถ้า เดือนนั้นไม่เดือดร้อนจนเกินไปก็จะพยายามไปตามหามาแล้วมารีวิวให้ทุกคนฟังกันค่ะ ยังไงถ้าชอบคอนเทนต์ก็รบกวนฝาก Subscribe แล้วก็กดแชร์คอนเทนต์ด้วยนะคะ ถ้ามีเวลาก็จะทำออกมาเรื่อยๆค่ะยังไงเดี๋ยววันนี้ไปก่อนขอบคุณนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย